สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองเรื่องการหารกับคุณครูจารุวรรณจันทรัตน์นะคะ อ่ะวันนี้เราจะเจอกันใน เรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหาการหารนะคะ อ่ะครูให้นักเรียนนับส้มในรูปว่ามีทั้งหมดกี่ผลอ่ะครูให้เวลานับ อ่ะนับกันเสร็จหรือยังคะ จะเห็นได้ว่ามีส้มทั้งหมดอ่ามียี่สิบเอ็ดผลนะคะ เราก็มาสร้างโจทย์ปัญหาการหาร กันเลย ก็คือครูจะสร้างว่า มีส้มยี่สิบเอ็ดผลจัดใส่กล่องสามกล่อง กล่องละเท่าๆกัน จะจัดส้มได้กล่องละกี่ผล เสร็จแล้วเราก็มาเขียนประโยชน์สัญลักษณ์นะคะก็จะได้เป็น ยี่สิบเอ็ด หาร สาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม แล้วเราก็มาหาคำตอบ การหาคำตอบ นักเรียนจะต้องท่องสูตรคูณแม่ สาม นะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะคะ แสดงว่าเราจะตอบ เจ็ด นะคะ เราก็ตอบเลยว่า มีส้มกล่องละเจ็ดผลนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างที่สอง อ่ะ เห็นละสิ่งแรกก็คือตุ๊กตา เหมือนเดิมเลย ครูให้นักเรียนนับตุ๊กตาว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ อ่ะ นับกันได้เท่าไหร่กันบ้างคะ ครูนับแล้วมีทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะคะ ครูจะสร้างโจทย์ปัญหาการหารแล้ว ครูสร้างว่าน้องชมพู่มีตุ๊กตา ยี่สิบ ตัว จัดเป็นแถวแถวละ ห้า ตัว น้องชมพู่มีตุ๊กตาทั้งหมดกี่แถว อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ น้องชมพู่มีตุ๊กตา ยี่สิบ ตัว จัดเป็นแถวแถวละ ห้า ตัว น้องชมพู่มีตุ๊กตาทั้งหมดกี่แถวนะคะ เขียนประโยชน์สัญลักษณ์ได้ก็คือ ยี่สิบ หาร ห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะ เราก็จะมาหาคำตอบกันก็คือท่องสูตรคูณแม่ห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบ แสดงว่าจะได้สี่แถวเราก็ตอบเลยนะคะ น้องชมพู่มีตุ๊กตาทั้งหมดสี่แถวนะคะ อ่ะ ต่อไป จะเป็นการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยชน์สัญลักษณ์นะคะ ครูก็มีตัวอย่างให้นักเรียนดูเหมือนเดิม สี่สิบหารห้า อันนี้คือประโยชน์สัญลักษณ์นะคะ สี่สิบหารห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นั่นคือประโยชน์สัญลักษณ์ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยดีกว่าว่าเราจะสร้างยังไง อ่ะ ครูสร้างว่าน้องปาล์มมีลูกอม สี่สิบ เม็ด แบ่งให้เพื่อนห้าคน คนละเท่าๆกัน เพื่อนจะได้ลูกอมคนละกี่เม็ดนะคะ นักเรียนถ้าจะเขียนประโยชน์สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ก็จะได้เป็น สี่สิบ หาร ห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ทีนี้ในการหาคำตอบเราก็จะต้องท่องสูตรคูณแม่ห้านะคะ ว่า ห้า คูณกับอะไร แล้วได้ สี่สิบ นะคะ อ่ะ มาเริ่มท่องสูตรคูณแม่ห้ากันเลยดีกว่าค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบ ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า แปด สี่สิบ แสดงว่าข้อนี้จะตอบเท่ากับ แปด นะคะ เราก็ตอบเลย ตอบตอบ เพื่อนจะได้ลูกอมคนละ แปด เม็ดนะคะ นั่นคือคำตอบนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบแค่นี้นะคะ แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดของครูกันด้วยนะคะนักเรียน อ่ะ สวัสดีค่ะ